หลังจากที่ใช้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวยางนะครับ จะมีความเงาเหมือนกระจกในทันทีเห็นไหมฮะ
ผมเชื่อว่าทุกคนที่ขับรถย่อมประสบปัญหาเหล่านี้ เกิดคราบฝังแน่นบนล้อแม็กบนยางคุณจากคราบฝุ่นคราบน้ำมันคราบโคลนต่างๆ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้ดูแลรักษามันสะสมมาเวลานาน ไม่ว่าคุณจะล้างรถมาใหม่ๆ ทั้งแม็กทั้งยางของคุณก็จะแลไม่ใหม่ไม่สวยงาม ผมจึงคิดค้นน้ำยาตัวหนึ่งจากห้องแลบเป็นเวลาแรมปี น้ำยาตัวนั้นคือ Wheel Cleaner น้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดคุณจะบอกว่าแชมพูหรือผงซักฟอกต่างๆทำได้ใช่ครับทำได้แต่ไม่สะอาดเท่ากับ Wheel Cleaner ของเราที่เราคิดค้นมา ตัวนี้ง่ายๆครับ คุณฉีดออกมาจะเป็นโฟมนะครับ หลังจากที่เป็นโฟมเสร็จคุณฉีดให้ครบให้เคลือบนะฮะทั่วล้อทิ้งไว้ สองถึงสาม นาทีปฏิกิริยาของน้ำยาจะไปทำความสะอาด ไปดึงเอาสิ่งสกปรกตกมาเป็นสีน้ำตาล น้ำยาตัวนี้จะไม่เหม็น ไม่กัดมือ ไม่กัดแม็ก ไม่กัดยาง เพราะ พี เอช เป็นกลาง อีกเรื่องหนึ่งน้ำยาตัวนี้กลิ่นหอมมาก ลองใช้ดูนะฮะ หลังจากที่คุณล้างล้อยางคุณล้อแม็กคุณเรียบร้อยเสร็จ จะแลดูใหม่ แค่นั้นไม่พอ เรายังมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งยังมาเสริมผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือ Tyre Shiner ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คิดค้นมาเพื่อเอามาบำรุงรักษายางให้ดูใหม่ดูดีถนอมให้อายุใช้ได้นานมากขึ้น แค่นั้นไม่พอนะครับ มันจะสามารถกันน้ำกันโคลนกันขุ่นสิ่งสกปรกต่างๆ ที่กระเด็นขึ้นไปติด คุณแค่เอาน้ำเปล่าราดสิ่งสกปรกนั้นก็จะหายไป เดี๋ยวนี้จะเป็นการสาธิตว่าการเคลือบยางกับไม่เคลือบยางอยากให้ผลแตกต่างให้ความเงาอย่างไรเชิญครับ เดี๋ยวอยากให้ทีมงานสาธิตได้รู้ว่าแตกต่างกันยังไง
ครับ
นะครับเชิญครับ
ก็วิธีการใช้นะครับ ก็เทตัวน้ำยานะครับ ลงไปที่ฟองน้ำนะครับ ตัวนี้ที่เรามีไว้ให้นะครับ อ่า เทไปที่ฟองน้ำนะครับสักประมาณนึงนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็ทาไปที่ตัวยางนะครับ ทาไปในทางเดียวกันนะครับ ทาไปในทางเดียวกัน ทาไปตรงขอบยางนะฮะ ทาไปจนทั่วยางนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้น้ำยาเยอะนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ทั่วยางแล้วนะฮะ เทไปจนถึงขอบแม็กนะครับ และขอบยางนะฮะ
ครับจะเห็นไหมฮะว่าเงาแตกต่างกันนะครับ เงาสะท้อนเลย ไม่ใช่เงาอย่างเดียวนะครับ คุณจะได้เห็นนะฮะว่าแห้งเร็วมาก สาเหตุทำไมถึงออกสูตรตัวนี้ให้แห้งเร็วมาก เพราะว่าถ้าคุณทาเสร็จแล้วคุณขับรถออกไปเลย ถ้าไม่แห้งน้ำมันซิลิโคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยจะกระเด็นติดรถคุณ แต่ของเราแห้งสนิทไม่ติดมือคุณดู นะฮะกระทั่งเราเอากระดาษชุบชู่เช็ดให้ดู นะครับ เห็นไหมฮะแห้งสนิท นะฮะไม่มีคราบดำให้เห็น เชิญทางนี้ครับ สินค้าเราเนี่ยกว่าจะค้นคว้าออนหนึ่งปีเนี่ยนะฮะกว่าจะสำเร็จนะไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เราต้องเอาสินค้าในตลาด ซึ่งคิดว่าเป็นอะไรที่ดีๆ มาเปรียบเทียบ คุณเห็นไหมฮะว่าใช้เวลาในการเปรียบเทียบไม่ใช่แค่หนึ่งล้อสองล้อนะครับ สาม สี่ล้อ จนออกมาได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพราะนั้นผมถึงแน่ใจว่าสินค้าของเราได้คุณภาพดีที่สุด แค่นั้นไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูว่าใช้กับรถบรรทุกในโรงงานผม แล้วผลจะออกมาเป็นยังไง เชิญครับ ตามผมไปดู นี่คือรถโรงงาน นี่คือสภาพล้อรถจริงที่ใช้กับโรงงาน เดี๋ยวเราจะนำสินค้าที่เราสาธิตในห้องแลบมาทดสอบให้ดูว่าเป็นยังไง เชิญครับทีมงาน
เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำความสะอาดยางนะครับ จากยางที่เห็นนะครับ อันนี้จะมีคราบพวกยางมะตอยคราบโคลนคราบดินโคลนต่างๆนะครับที่ติดอยู่ตามล้อนะครับ อันนี้ก็คือโรงงานก็ล้างแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ตัวน้ำยาตัวนี้ล้างนะครับ ก็จะล้างไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการล้างให้ดูครับว่าล้างยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาตัวน้ำยาของ ยี่สิบสี่ Wheel Cleaner นะครับ วิธีการใช้นะครับ ก็เขย่าขวดสักเล็กน้อยนะครับ อ่าเขย่าเสร็จไปปุ๊บเราก็ฉีดตัวน้ำยาตัวนี้นะครับ ไปที่ยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรสเปรย์โฟมนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องไปฉีดโฟมซ้ำหลังจากใช้น้ำยาสลายคราบนะครับ ตัวนี้เราทำมาเป็นสูตรสเปรย์โฟมให้เลยนะฮะ ตัวนี้ฉีดไปที่ล้อและแม็กนะฮะ อ่า ฉีดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ ตามพวกช่องล้อแม็กต่างๆนะฮะ อ่าหลังจากฉีดเสร็จแล้วนะครับ ปล่อยรอไว้สักประมาณหนึ่งนาทีนะฮะ จากที่เราฉีดไปแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีคราบสีน้ำตาลนะครับ อันนี้คือคราบสกปรกที่ปกติล้างรถทั่วไปจะล้างไม่ออกนะฮะเห็นไหมฮะจะเป็นคราบสีน้ำตาลออกมาเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ปล่อยไว้ประมาณหนึ่งนาทีครับ เราก็ใช้แปรงนะครับ ขัดไปที่ตัวล้อยางนะฮะ แปรงที่เราแถมไปให้นะครับ จะเป็นแปรงขนยาวนะครับ สามารถซอกซอนเข้าตามรูน็อตนะครับ ตามรูล้อแม็กได้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะใช้น้ำสะอาดนะครับ ในการล้างตัวน้ำยาให้ออกนะครับ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ จะปล่อยให้แห้งก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ลมเป่านะครับ เพื่อให้ยางแห้งนะฮะ หลังจากที่เราทำให้ยางแห้งแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ตัวน้ำยา ยี่สิบสี่ Tyre Shiner นะครับ ในการเคลือบยางนะครับ ให้ยางดูเงานะครับ แล้วก็ปกป้องพวกคราบโคลนคราบน้ำคราบฝุ่นต่างๆนะครับ ที่จะมากระเด็นติดยางนะฮะ วิธีการใช้นะครับ ก็บีบตัวน้ำยานะครับ ไปที่ฟองน้ำนะครับ ที่มีเราเรามีไปให้นะครับ อ่า บีบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เคลือบไปที่ตัวยางเลย เห็นไหมครับ ยางจะมีความสดใหม่ทันทีนะฮะ ตัวนี้จะเป็นพรีเมียมซิลิโคนออยล์นะครับ ตัวน้ำยาจะมีความใสนะครับ อ่าถ้าตัวล้อแม็กสีดำนะครับรถผลิตล้อแม็กของโรงงานเป็นสีดำนะครับ ตัวเคลือบยางตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ใช้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวยางนะครับ จะมีความเงาเหมือนกระจกในทันทีเห็นไหมฮะ
นี่คือผลลัพธ์ของสินค้าของเรานะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อตามช่องทางที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้ ชุดรักษาล้อและยาง ยี่สิบสี่ Chem innova ครับ